สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Edam เข้าครัวนะคะ วันนี้จะมาแชร์สูตรขนมไทยนะคะ มันสำปะหลังโรลกล้วยค่ะ ขนมไทยง่ายๆนะคะ เนื้อของมันสำปะหลังผสมกับเนื้อของมะพร้าวขูดทึนทึกโรยด้วยเกลือนิดหนึ่ง รสชาติอร่อยเลยค่ะทุกคนลองไปทำทานกันดูนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะว่ามีอะไรมั่งนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ มันสำปะหลังค่ะ เราก็นำไปล้างสัก3น้ำนะคะ แล้วก็นำมันสำปะหลังมาขูดค่ะ เราก็จะได้เนื้อของมันสำปะหลังขูดนะคะ 220 กรัมค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยแป้งมันนะคะ อีก 30 กรัม น้ำตาลทรายอีก 30 กรัม แล้วเราก็คนวัตถุดิบทั้ง 3 อย่างนะคะ ให้เข้ากันดีค่ะสีผสมอาหารนะคะ ตามชอบเลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นสีธรรมชาติ สีเป็นสีของใบเตยก็ได้นะคะ แล้วเราก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันให้ดีเลยค่ะ จนกลายเป็นสีเขียวนะคะ น้ำจะไม่ได้ใช้สีเขียวมากนะคะ ใช้สีเขียวอ่อนๆ แล้วก็มาดูวิธีการห่อกันเลยค่ะ เราก็จะใช้กระดาษไขนะคะ แล้วก็เอาแป้งของเรานะคะ วางลงไปแล้วก็เกลี่ยด้วยช้อนค่ะ ประมาณ1ฝ่ามือนะคะ เกลี่ยให้บางที่สุดเลยนะคะ แล้วเราก็ใช้กล้วยหอมค่ะ ครึ่งลูกนะคะ วางลงไปค่ะ แล้วก็เริ่มห่อข้างหนึ่งก่อนนะคะ ข้างแรกเราก็ค่อยๆห่อนะคะ เบามือที่สุดเลย เพราะว่าเนื้อเขานิ่มมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ค่อยๆห่อด้านแรกนะคะ แล้วก็มาต่อด้วยด้านที่2นะคะ เนื่องจากที่นี่ไม่มีใบตองนะคะ ก็เลยใช้กระดาษไขค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้ทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำให้สวยงามค่ะ แล้วเราก็ดึงให้ตึงนะคะ ทำให้ตึงที่สุด เพราะว่าเนื้อของแป้งกับเนื้อของกล้วยอะค่ะ จะได้ติดกัน แล้วน้ำก็จะทำเป็นมุมสองมุมอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็พันให้ตึงเลยนะคะ นี่ค่ะ ทำให้ตึงเลยค่ะ เพราะว่าเนื้อเขาจะได้ติดกับเนื้อกล้วยนะคะ เวลาเราแกะออกมาค่ะ แล้วเราก็นำขนมของเราที่ห่อเสร็จเรียบร้อยไปนึ่งเลยค่ะ น้ำนึ่งประมาณ 25-30 นาทีนะคะ ก็แล้วแต่แก๊สของบ้านใครนะคะ ก็ดูตามใจชอบเลยค่ะ ถ้าสุกแล้วก็เอาลงมาแกะดูนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นๆพร้อมรับประทานได้แล้วค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนะคะ ถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ